ให้รู้สึกเลยนะครับออกเสียงแต่ละครั้งไอ้ตรงตุ่มนั้นมันจะมาชนกันตอนเปิดข้างซ้ายจะใช้ดีกว่า ก็จะมีเส้นเลือด เล็กๆ
Guess I need you, baby.
นี่คือสิ่งที่วีรัก เลยก็อยากจะทำมัน
ก็มีความรู้สึกว่ามันจะกลับมาปะวะอะไรเงี้ย คิดออกจะร้องไห้ แล้วบางครั้งมันแบบมีหลาย ๆ งานที่ไปแล้วมันเป็นแบบ เรารู้ว่าเราทำได้ดีกว่านี้มาก แล้วมันออกมาไม่ดีดั่งใจเราอะเขาไม่รู้หรอกว่าเราต้องแบบ สู้ขนาดไหนอะไรเงี้ย ฮึบ
มันมีซีสมันเกิดการเสียดสี แล้วเราไปฝืนมันก็เลยเสียดสีเสียดสีมันก็เลยเป็นที่มาของปัญหาที่เกิดขึ้น
และนี่คือหน้าตาเส้นเสียงของคนเรานะคะ ภาพขวาเนี่ยมันจะเป็นเส้นเสียงที่ปิดอยู่ ภาพซ้ายคือเส้นเสียงที่เปิด แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเส้นเสียงของวีอ่ะคือตรงกลางอ่ะมันเกิดตุ่มทั้งสองข้างทำให้มันปิดไม่สนิท แล้วทำให้เกิดอากาศผ่านแล้วมันทำให้เสียงแหบ มันก็คือเส้นเสียงมันบวมอยู่นั่นเอง แล้วพอเส้นเสียงบวมปุ๊บอะมันก็ทำให้เราอ่ะสั่นเส้นเสียงได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ไปใช้กล้ามเนื้ออื่นทดแทนทำให้เส้นเสียงข้างหนึ่งอ่ะที่มันควรจะแบบสั่นได้เต็มที่มันน้อยลงแล้วมันก็อ่อนแรงเป็น paresis แล้วก็ทำให้การหายใจของวีไม่ปกติอยู่
เป็นไรบ้าง
Everything โอเคอะชีวิตหนูไม่มีปัญหาเลยมีแต่หนูที่เป็นปัญหา ทำไมได้ต่อ
วีต้องทำนะ ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอะ It's supposed to come.
Struggle to make the glee come out. Glow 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 is easy. พอฉันร้องใส่ ear ฉันจะ control แบบหนึ่งแต่พอฉันถอด ear ออกปุ๊บอะเราจะทำยังไงให้ฉันได้ยินในสิ่งที่ฉันควรได้ยินแบบเราจะมาเช็คโทนไมค์ให้ถูกต้องเพื่อให้ฉันได้ยินสิ่งที่ควรจะได้ยิน คือหนูรู้สึกว่าเวลาลงต่ำจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
แล้วพอเสียงมันนิ่งพอวีได้ยินวีจะ control ถูก
แค่ลมพัด
ใจ
แค่ลมพัดใจ
หนูไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้มันทำได้มาแล้วมันก็ต้องทำได้ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้แค่มันมีแค่อะไรบางอย่างที่มันผิดปกตินิดหน่อย
มันเหมือนแบบมันใจมันฝ่อไปแล้วอะ
เออไม่ต้องฝ่อ
เหมือนมันต้องสู้
เอาหน้าใจเย็น
เหมือน fight for my life ตลอดเวลาที่แบบ
ๆหนูเครียดไป
ใช่
หนูต้องเข้าใจก่อนว่าการร้องเพลงมันคือความสุขอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมหนูเคยร้องเพลงด้วยความสุขอ่ะ
ใช่หนูร้องด้วยความสุขแต่มันไม่สุขเลยเพราะหนูร้องไม่ได้อะ
แต่ครูว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นและจากรูปที่หนูให้ดูมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่มันต้องทำต่อคือแก้กระบวนการตรงนี้ยังไงที่มันเคยใช้ผิดๆล่ะ
ไปครูขอคิว